แล้วถ้าข้าปฏิเสธล่ะ
ท่านก็จงค้างเติ่งอยู่บนต้นแอปเปิลนั่นแหละ ถ้าท่านลงมาได้ ค่อยไปหาข้านะ ถ้าลงได้นะ
น้อย ไอ้มนุษย์เจ้าเล่ห์
เป็นอีกครั้งที่ซาตานพ่ายแพ้ต่อกลอุบายของแจ็ค ซาตานทั้งรู้สึกเสียหน้าและคับแค้นใจเป็นยิ่งนัก แต่ซาตานก็ไม่มีทางเลือก จึงยอมจำใจให้สัญญาตามที่แจ็คขอ
เจ้าจงจำเอาไว้ แม้ว่าเจ้าจะไม่มีที่ไป นรกก็จะไม่ต้อนรับเจ้าอีก ชั่วนิรันดร์
ก็ดีแล้วไง
แจ็คดีใจเป็นอย่างมาก ที่หลุดพ้นจากเงื้อมมือของจอมปีศาจมาได้